ใครที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ คุณอาจจะเป็นคนต่อไปที่ได้มาขึ้นเงินที่สำนักงานกองสลากแห่งนี้นะครับ ในคลิปนี้จะมารีวิวการขึ้นเงินรางวัลที่สำนักงานกองสลากกินแบ่งรัฐบาล ตึกนี้นะครับเป็นตึกที่หลายๆ คนอยากจะมาขึ้นเงินรางวัลใหญ่สักครั้งในชีวิต ซึ่งตึกของสำนักงานกองสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยจะตั้งอยู่ที่บริเวณสนามบินน้ำสำหรับคนที่มีรถยนต์เนี่ยก็ขับมาได้เลย แต่ส่วนคนที่ไม่ได้มีรถนะครับก็ยังสามารถเดินทางผ่านรถประจำทางสายต่างๆ ได้ จากที่ดูแล้วเนี่ยก็สามารถเริ่มต้นเดินทางมาจากอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ หรือขนส่งหมอชิดได้เลย และอีกหลาย ๆ สายก็ยังผ่านอีกหลายเส้นทางนะครับก็ดูตามสายรถเมล์ตามนี้เลยนะครับคุณก็จะเดินทางมาถึงสำนักกองสลากกินแบ่งรัฐบาลได้เลย ที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือกองสลากเนี่ยเขาจะเปิดทุกวันทำการนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นวันจันทร์ถึงวันศุกร์ใครที่จะเข้ามาติดต่อขึ้นเงินรางวัลเนี่ยเขาเปิดตั้งแต่แปดโมงครึ่งถึงเวลาบ่ายสามโมงครึ่งเลยนะ ส่วนใครที่ขับรถเข้ามาเนี่ยก็ขับรถวนไปจอดรถที่ด้านหลังหรือด้านข้างตึกอีกฝั่งนึงได้เลย ส่วนคนที่ไม่ได้ขับรถมานะครับก็เดินไปที่บริเวณด้านหลังนะครับก็จะเป็นห้องจ่ายรางวัล ซึ่งก็อยู่ติดกับห้องจ่ายสลากนั่นเอง และนี่ก็เป็นครั้งแรกของผมที่เดินทางมาขึ้นเงินที่สำนักงานกองสลากกินแบ่งรัฐบาล นี่แหละครับห้องจ่ายรางวัลแล้วก็มารับรางวัล วันนี้ก็ตั้งใจมาทำคลิปรีวิวสำหรับคนที่อาจจะมีโอกาสได้มาขึ้นเงินรางวัลใหญ่ที่นี่บ้างนะครับ เข้ามาก็จะเจอตรงนี้เลยนะครับ ด้านซ้ายเป็นธนาคารกรุงไทย แล้วก็ด้านขวานี่ครับเป็นห้องขึ้นเงินรางวัลนะครับ ก่อนจะขึ้นเงินรางวัลเนี่ยเราก็จะมาทำการเช็คตรงนี้ก่อนนะครับสลากใครที่ชำรุดนะครับเขาก็ให้ติดต่องานกลุ่มตรวจพิสูจน์ชั้นสาม เวลา เจ็ดโมงครึ่งถึงบ่ายสองโมงครึ่งฉะนั้นสลากใครที่มีปัญหาชำรุดอะไรต่างๆนะครับ ก็รีบมาให้เขาตรวจพิสูจน์ก่อนนะครับ จากนั้นเนี่ยเขาก็ให้เราเนี่ยทำการเขียนชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เนี่ยหลังสลากทุกฉบับเลย ผมยังไม่ได้เขียนก็เดี๋ยวเขียนก่อนนะครับ และก่อนจะเข้าไปนำสลากเนี่ยไปขึ้นเงินรางวัลนะครับเขาติดป้ายไว้เลยนะครับว่าห้ามถ่ายภาพถ่ายวิดีโอในห้องนี้นะครับ ดังนั้นผมก็ไม่สามารถถ่ายบรรยากาศด้านในมาให้ทุกคนดูได้นะครับ แต่อธิบายได้เลยว่าเป็นห้องที่ใหญ่โตกว้างขวาง แล้วก็มีการกดคิวนะครับ แล้วก็มีเคาน์เตอร์ในการจ่ายเงินรางวัลเนี่ยเต็มไปหมดเลย โดยก็จะมีการเรียกคิวต่างๆเนี่ยแล้วก็มีจอแบบนี้นะครับ ก็จะเรียกตามคิวไปเรื่อยๆนะครับ ข้อมูลเพิ่มเติมก็คือ ถ้าคุณถูกรางวัลเนี่ยสามารถเบิกเป็นเงินสดได้ไม่เกิน สองหมื่น บาท ถ้าเกิน สองหมื่น บาทเนี่ยนะครับเขาจะใช้วิธีเป็นการโอน หรือจ่ายเป็นเช็ค และสิ่งที่ต้องเตรียมมานะครับก็คือบัตรประชาชน โดยบัตรนั้นจะต้องไม่หมดอายุนะครับ และสำหรับคนที่อยู่ไกลจากสำนักงานกองสลากเนี่ยไม่สะดวกที่จะเดินทางมา หรือไม่คุ้มที่จะเดินทางไปรับเนี่ยก็มีช่องทางในการรับแบบอื่น โดยทางกองสลากจะมอบหมายให้สถานที่ผู้ถูกสลากสามารถขึ้นเงินรางวัลได้อย่างเป็นทางการ ดังนี้นะครับ คือธนาคารกรุงไทยทุกสาขาทั่วประเทศ ธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรทุกสาขาทั่วประเทศ และการขึ้นเงินรางวัลที่อื่นนั้นนะครับ ที่บอกไปเนี่ยจะมีการเรียกเก็บค่าธรรมเนียม หรือค่าภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ย หนึ่งเปอร์เปอร์เซ็นต์ จากรางวัลที่ถูก ดังนั้นถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ยจำนวน หก ล้านบาท ก็จะถูกหักเงินเพิ่มอีก หกหมื่น บาท ไม่รวมค่าอากรสแตมป์อีก สามหมื่น บาทนะครับ ดังนั้นการมากองสลากสำนักงานใหญ่เนี่ยมาขึ้นเงินรางวัลใหญ่ๆเนี่ยก็น่าจะคุ้มกว่า หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านนะครับ ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้ยังไงกดหัวใจกดติดตามไว้ด้วยนะครับ และขอให้คนที่ดูคลิปนี้อยู่ในงวดต่อไป ผมขอให้มีโอกาสมาขึ้นเงินที่สำนักงานกองสลากแห่งนี้ด้วยนะครับ